ตอนนี้นะครับเราจะมาเขียนโปรแกรม โลโก้ต่อนะครับ โดยที่เราจะ เข้าไป ตั้งค่านะครับให้ พี แอล ซี Logo เราเนี่ยลิงก์ผ่านเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ โปรแกรมของเราเนี่ย ของเดิมนะครับ เรามีการทำงานซ้ายขวา นะของเดิมของเราแล้วก็มีโหมด auto นะเคลื่อนที่ไปนะครับอ้างอิงตัวนี้เป็น มาตรฐานฝีมือแรงงาน พี แอล ซี ระดับที่หนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้ ผมจะเพิ่มอุปกรณ์ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็คือ ในส่วนของ text นะเป็น message text อ่าก็คือตัวนี้นะครับ message text นะครับ เอามาวาง นะแล้วก็ เอาตัวส่วนของ memory นะ M นะมาวาง นะครับแล้วก็ต่อถึงกัน นะ แล้วก็เข้าไปเซตในส่วนของ message text นะในที่นี้เนี่ยเราโชว์เป็น logo display นะครับแล้วก็มา ใส่อักษร นะในที่นี้ ผมจะโชว์ อาร์ วาย หนึ่ง นะครับ แล้วก็โชว์สถานะ นะสถานะ ก็เลื่อนคีย์บอร์ดมานะครับ แล้วก็กดตรง on off ตัวนี้ ว่าต้องการโชว์สถานะของ Digital Output นะ คิว หนึ่ง ตัวนี้ก็คือ อาร์ วาย หนึ่ง กดโอเคไป นะครับ แล้วก็ อาร์ วาย สอง ก็โชว์ สัญญาณของ Digital Output เหมือนกันนะครับ เบอร์ คิว สอง อ่า แล้วก็ โชว์เรื่องของ พี แอล หนึ่ง นะก็คือหลอดไฟ พี แอล หนึ่ง นะครับ ก็เป็นสถานะของ Digital Output เบอร์ คิว สาม นะแล้วก็ จะโชว์เรื่อง Timer นะครับ Timer ตัวนี้ นะเราก็ดับเบิลคลิกที่ Timer on ในโปรแกรมของเรา แล้วก็เลือกพารามิเตอร์ที่ current time นะเข้ามานะครับ แล้วอาจจะโชว์สถานะ ของ พี บี ห้า ด้วยแล้วกัน นะ พี บี ห้า นะซึ่งเป็น emergency นะก็เป็น input นะ digital input เบอร์ ไอ ห้า นะ ก็ตัวนี้ Set up เสร็จนะครับ กดโอเค คราวนี้เวลาที่เรา Simulation เนี่ย นะถ้าเกิดว่าเราไป ทำการ Simulation โปรแกรม นะ สังเกตเห็นว่า ตัว Message Text เนี่ยไม่มีการโชว์นะธรรมดา Simulation ปุ๊บเนี่ยจะโชว์ขึ้นมา ก็ปิด Simulation ไปก่อน นะครับเราต้องมาติ๊ก นะตอนนี้เหมือนกัน M ตัวนี้ flag ต้องกำหนดด้วย ตอนนี้เป็น เอ็ม สาม เนี่ยไม่ใช่เป็น Special Flag Background นะครับ เราต้องเปลี่ยน เราต้องการโชว์โลโก้ Display เป็น เป็น เอ็ม ยี่สิบแปด นะครับ Amber Backlight นะกดโอเค นะจะเป็นสีส้มๆหน่อย ถ้าเราซิมไปเนี่ย นะครับไม่โชว์นะครับ นั้นเราต้องมา double click ที่ขานี้นะครับ นะขา en เนี่ย enable นะจะเป็นดำๆอย่างนี้ นะ แล้วเราลองกด simulation ใหม่ นะ message text จะเด้งขึ้นมานะครับ นะ อย่างตอนนี้เนี่ย นะครับเราสามารถ simulation ได้ถ้าเกิดเราต้องการ simulation นะ ตอนนี้เราปิด ไอ หนึ่ง ก่อน นะครับแล้วก็ ตัว auto เราก็จะปิด นะ ไอ ห้า เราเปิดไว้เนี่ย พี บี ห้า on นะครับ แล้วเรากด พี บี หนึ่ง ก็คือ ไอ สาม นะครับสังเกตนะครับ อาร์ วาย หนึ่ง จะ on นะครับปิดก็จะ off นะ manual mode นะครับ แล้วก็ พี บี สอง ก็คือ ไอ สี่ นะ relay ตัวที่สองทำงาน นะครับ on off ได้ นะ ถ้าเราเปิด auto ก็คือ ไอ เจ็ด นะสังเกต พี แอล หนึ่ง จะ on นะเพื่อโชว์โหมด นะ งั้นถ้าเราเปิด auto นะครับแล้วก็ เปิดตัวของ ไอ หนึ่ง นะก็คือ เหมือนกับชิ้นงานเราเนี่ยอยู่ขวาสุดอันนี้เราจะ simulation นะ แล้วก็เปิด ไอ เจ็ด ละเราก็จะ start ได้นี่สังเกต รอ start ขยายนิดหนึ่ง นะตัวนี้รอ start แล้วก็กด ที่ ไอ สาม ครับ สังเกตว่า กดแล้วก็กดปิดนะ อาร์ วาย หนึ่ง ก็จะ on นั้นเมื่อ อาร์ วาย หนึ่ง on เนี่ยเราต้องปิด ไอ หนึ่ง นะแสดงว่าชิ้นงานเรากำลังเคลื่อนที่ นะอันนี้เรา simulation เราต้องคิด อ่ะเราก็ต้องดับตัวนี้นะเพราะว่า แอล เอส หนึ่ง มันดับแล้ว แล้วมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยเนี่ยนะมันก็จะไปชน นะไปชนตัวนี้แสดงว่าตัว ไอ สอง มันต้องทำงานนะครับ เราก็โยก อ่า มันก็จะจับเวลานะครับ พอจับเวลาครบปุ๊บนะครับ อาร์ วาย สอง มันจะ on เราก็ต้องมาดับ ไอ สอง นะ แล้วมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ จนมาชนนะครับ แอล เอส หนึ่ง เหมือนเดิม เราก็มาโยก ไอ หนึ่ง อ่า มันก็จะ off นะครับ นี่คือการทำงานแบบ auto ก็เราเพิ่ม message text ขึ้นมานะ ตอนนี้เพื่อโชว์การทำงาน คราวนี้เราจะเข้ามาตั้งค่าตัวเว็บเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยนะ เราเข้ามาดีที่ด้านบนนะฮะ ก็ในส่วนของ setting นะที่เครื่อง พี แอล ซี เนี่ยเรากดมา ตอนนี้เราอยู่ที่ offline setting นะ อันนี้เรามาดู online setting นะ เราลอง connect นะขึ้นเครื่องหมายถูกแสดงว่าเชื่อมต่อได้ เราต้อง connect มันก่อนนะ คือต้องออนไลน์เราถึงเข้าไปเซตค่าได้นะครับ คือสังเกตตรงนี้ฝั่งนี้ออฟไลน์นะ จะมีไม่เยอะ ถ้าเรากดออนไลน์จะมีเยอะเลย เราจะเข้ามาในส่วนของ Access Control ตัวนี้นะ เขาบอกต้อง stop ก่อนก็ stop อ่าส่วนที่เราจะเข้ามาตั้งค่าเนี่ย ตอนนี้เขา default ไว้ ก็คือเราต้องมาติ๊กนะช่องนี้เนี่ย ช่อง Web Server Access นะ แล้วก็ใส่ password อันนี้เราก็กำหนดได้นะ ถ้าเกิดว่า กำหนดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ทั้ง new password และ confirm password ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ อันนี้กำหนดมาง่ายๆ แล้วก็ apply yes นะโอเค หลังจากนั้นเราจะเข้าไปเปิดเว็บเบราว์เซอร์สักตัวหนึ่งขึ้นมานะ อันนี้โอเคไปนะ อันนี้ simulation เอาออกก่อน เราเข้ามาดูที่ตัวของอ่ะผมจะดาวน์โหลดลงไปด้วยแล้วกัน ยังไม่ได้ดาวน์โหลดลงเครื่อง พี แอล ซี นะอ่ะผมก็จะดาวน์โหลดนะครับ เมื่อกี้เราตั้งค่าตัวของ Access Web Browser เสร็จแล้วนะ คราวนี้เราดาวน์โหลดไปด้วยนะ ต้องดาวน์โหลดลงไปด้วย อ่า ก็ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็จะลองมาเข้าตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์นะ สักตัวหนึ่งอ่าผมก็จะพิมพ์ address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด นะจุดสามจุดสองนะคือ ไอ พี address ของเครื่อง พี แอล ซี กด enter อ่าเราสังเกตเห็นว่าจะเชื่อมต่อกับตัวของเว็บเซิร์ฟเวอร์นะตัวนี้เอาออกก่อนนะ เพราะว่าเราจะเข้าหน้าของเว็บเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเรากดตรงนี้จะไปเข้าตัว dashboard ซึ่งเราไปเขียนเหมือนจอ touch screen ได้นะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ เราก็ใส่ password ของเราเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะกด log on ก็จะเข้าสู่หน้าตาของตัวโลโก้นะ อันนี้เราก็เข้ามาที่อ่าถ้ามาดู System นี่ก็คือ พี แอล ซี โลโก้ของเราเนี่ยนะที่มันลิงก์อยู่นะโมเดลนี้รุ่นนี้status กำลัง run อยู่เห็นไหมนะแล้วเราก็เข้ามาที่ Logo Variable นะอันนี้คือผมเคยพิมพ์ไว้แล้ว สังเกตว่าถ้าเกิดว่าผมลบไปเนี่ยนะลบไปนะวิธีการนี่คืออย่างถ้าเรา add variable มานะก็มี variable หลายตัวที่เราจะเลือก ตอนนี้เราเลือก input i นะนี่ ไอ สี่ ก็เลือก ไอ ห้า มานะ ไอ ห้า นะเลือกอีกเป็น i ไอ เจ็ด อ่านะครับ ไอ ห้า นี่ใช่ไหมเนี่ยนี่คือ ไอ ห้า เนี่ยนะที่ตัวของ พี บี ห้า ตัวนี้นะต่ออยู่กับ ไอ ห้า เห็นไหมแล้วสังเกตว่าถ้าเลื่อนเลื่อนชิ้นงานออกมาเนี่ย แอล เอส หนึ่ง ต่อกับ ไอ หนึ่ง นะ สังเกต ไอ หนึ่ง นะครับนี่ ไอ หนึ่ง เป็น false อยู่เข้ามาชนก็กลายเป็น true นะดูสถานะได้สถานะได้ผ่านเว็บเซิร์ฟเวอร์นะอ่ะเลื่อนไปไปชน แอล เอส สอง ก็คือต่อกับ ไอ สอง นะก็จะ true อ่านี่มีโปรแกรมอยู่เปลี่ยนเป็น manual ก่อนอ่ะแล้วตัวของ เอส เอส ศูนย์ นี่นี่แม้ต่ออยู่กับ ไอ เจ็ด ก็จะเห็นสถานะนะตอนนี้ manual มีโปรแกรมอยู่นะกด พี บี หนึ่ง เห็นไหมนะ คิว หนึ่ง ทำงานนี่สถานะตัวบนเห็นไหมครับอ่ะ คิว สอง นะครับ คิว สอง ทำงานนะ ไอ สี่ นี่ก็คือ พี บี สอง ถ้า ไอ สาม นี่ พี บี หนึ่ง เห็นไหมเนี่ยนะก็ทำงาน ก็จะสามารถดูข้อมูลได้นะดูข้อมูลได้ แล้วก็ยังมี modify ค่าได้นะ ถ้าเกิดว่าเราป้อนเป็นข้อมูลอื่นนะนะเหมือนกับ debug แล้วนะอันนี้หน้าจอนี่เข้าใจว่าจริงๆ จะหน้าจอโชว์เหมือนในเครื่องนะ แต่ทีนี้กดยังไม่เข้ามานะยังยังไม่ขึ้น แล้วก็มีโลโก้ ที ดี ด้วยนะนี่นะคือข้อมูลหน้าหน้าจอของเนี่ยน่าจะลิงก์ขึ้นมาด้วยนะตอนตอนนี้ยังยังไม่มายังไม่มา ก็เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้อันดับที่หนึ่งคือเชื่อมต่อกับเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้นะสามารถดูข้อมูลนะมอนิเตอร์ได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตอนนี้มามอนิเตอร์อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด add อีกไม่ให้ละ ได้แค่แปดตัวเนี่ยบอกว่าได้แค่นี้นะมอนิเตอร์ได้แค่แปดสัญญาณนะก็สามารถดูได้นะตอนนี้